ดัดแหนบรีโว่ตอนเดียวจัดให้จ้าลูกค้าต้องการจะเอาลง2นิ้วสอดแต่ช่างแบงค์ดูแล้วปรากฏว่าน่าจะไม่ได้หรือได้ไม่ถึง2นิ้วสอดเดี๋ยวยังไงไปดูกันกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้าวันนี้มาส่งงานโตโยต้ารีโว่ตอนเดียวคันนี้ค่ะลูกค้าเข้ามาต้องการจะให้ช่างแบงค์ดัดแหนบแล้วก็หลังจากช่างดูไปแล้วเนี่ย2นิ้วสอดน่าจะไม่ได้เต็มที่จะได้ใกล้เคียงเพราะว่ารถลูกค้าเนี่ยเสริมแหนบในตับมาแล้วก็เสริมแหนบบรรทุกด้านล่างมาอีกก็เลยได้คุยกันว่าอาจจะลงเต็มที่ได้ใกล้เคียงนะ2นิ้วสอดอาจจะได้ไม่ถึงนะครับนู่นนี่นั่นหลังจากตกลงคุยเรื่องราคาแล้วก็แจ้งลูกค้าว่าสเปครถจะได้ประมาณนี้ลูกค้าตกลงโอเคทำก็จัดให้เลยจ้าขึ้นแม่แรงถอดล้อเลยค่ะ ไปจ้าหลังจากถอดล้อเสร็จแล้วหนุ่ยช่างนางก็เข้าไปนอนเลยค่ะเพื่อจะทำการถอดน็อตหูแหนบด้านหน้าจ้าแล้วก็คลายน็อตหูแหนบด้านหลังนี่วันนี้กล้องจะอยู่ฝั่งด้านในนะคะเพราะว่าแดดร้อนกลัวโทรศัพท์จะน็อกเนาะก็สักพักนึงออกมาแล้วรถลูกค้าเนี่ยเสริมแหนบมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการช่วยกันทำทีละข้างค่ะเพราะว่ามันหนักมากดูสิคะเอาแม่แรงเข้าไปช่วยลากกันแล้วก็ไปจ้าช่วยกันหาบขึ้นไปเลยค่ะ แบกค่ะแบกเอาไปวางเลยจ้านี่ถอดเสร็จด้านหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็มาจะช่วยกันมันหนักมากเลยนะคะคุณขาลูกค้าต้องการบรรทุกด้วยแล้วก็ต้องการจะโหลดด้วยก็จัดให้จ้ะ หนักจริงหนักจัง เนี่ยเสริมมากี่แผ่นนะคะ3แผ่นแล้วก็เสริมในตับมาอีก1แผ่นด้วยอ่ะเสร็จแล้วมาถอดสะดือแหนบออกกันดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะเนาะ โอเคค่ะยกออกจ้ายกแหนบออกปุ๊บหนักมากเลยค่ะคุณขา เสร็จแล้ว1ตับเดี๋ยวถอดออกตับที่2เลยจ้าเพื่อจะได้เอาแหนบขึ้นไปดัดจ้านี่อันนี้ถอดไม่ออกจ้าบล็อกไฟฟ้าเอาไม่อยู่ช่างแบงค์นางเลยต้องใช้บล็อกลมเลยค่ะแล้วก็ต้องเอาเท้าขึ้นไปเหยียบเพราะกันแหนบมันดีดขึ้นมานะคะหลังจากน็อตออกมาแล้วอ่ะเรียบร้อยแล้วประกอบวัดระยะก่อนเอาขึ้นไปค่ะเสร็จแล้วยกไปให้ช่างกดดัดเลยจ้า ดัดยากมากคุณขาเพราะแหนบมันหนามากเลย <laughs> สำหรับคันนี้เพราะลูกค้าเสริมแหนบในตับมาด้วยเนาะโอเคค่ะให้ช่างกดกันให้เรียบร้อยเลยจ้าแล้วเดี๋ยวค่อยยกลงมาวัดกันนะคะเอาช่างย่ำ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 เลยจ้า ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์นะจ๊ะอ้าวรอบแรกได้แล้วหรือยังอ้าวช่างยกเองเลยค่ะรอบนี้ได้หรือยังไม่ได้จ้ายกทีละนิดทีละหน่อยช่วยกันเนาะมันหนักนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาประกอบแหนบบรรทุกใส่ไปเหมือนเดิมเลยจ้าสำหรับคันนี้ต้องเปลี่ยนสะดือแหนบใหม่ด้วยนะคะเพราะว่าสะดือแหนบของเดิมลูกค้าเนี่ยมันเสียค่ะแต่ไปแจ้งลูกค้าแล้วก็เอาของที่เสียให้ลูกค้าดูเรียบร้อยแล้วลูกค้าโอเคจ้าถ้าไม่เปลี่ยนก็จะใส่ไม่ได้เลยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หามกันมาจ้ะหามมาทำอะไรหามมาเอาประกอบที่รถเลยค่ะนี่จ้าโอเคอ่ะช่วยกันคนละฝั่งเนาะช่างแองนั้นก็มาช่วยตัดก็ ใส่ฝั่งหนึ่งก่อนเพราะว่ามันหนักยกขึ้นไม่ไหวค่ะคนเดียว ฉะนั้นเราก็ใช้แม่แรงในการทุ่นแรงนะจ๊ะฝั่ง ขวาเสร็จแล้วจ้ะไปต่อฝั่งซ้ายเลยจ้าช่วยกันค่ะ นี่อยากคุณค้าหนักมากเลยนะ ลูกค้าบอกเสริมแหนบมาไม่เยอะ ถ้าลูกค้าไม่เยอะ3แผ่นโอ้โห3แผ่นนี้ก็คือหนักมากเลยนะคะ ไม่เยอะก็จริงแต่หนักจริงค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะอ้าวไปใส่แป้นแหนบไปเลยจ้าเอาก้อนหนึ่งก้อนโหลดใส่ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ขันน็อตด้วยมือจ้าขันน็อตปิ่นเกลียวแล้วก็อัดด้วยบล็อกไฟฟ้า ต่อให้แน่นด้วยบล็อกลมไปเลยค่ะ ใส่โช้คให้เรียบร้อย เสร็จแล้วขึ้นแม่แรงค่ะ เพื่อจะทำการใส่ล้อและเอาสามขาออกจ้า แต่ก็จะได้เห็นทรงแล้วจะออกมาได้ใกล้เคียงสุดค่ะ เพราะว่ามันจะนั่งแหนบบรรทุกก่อนเรียบร้อยแล้วจ้าทรงก็จะประมาณนี้เลยอ้าวช่างเช็คสิ เป็นไงเป็นไงไม่เด้งเลย <laughs> เดี๋ยวช่วงเด้งน้อยมากโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าวัดปอนเตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านลูกค้าท่านนี้เคยมาใส่สตัดปรับหน้าที่ร้านรอบหนึ่งแล้วรอบนี้มาดัดแหนบขอบพระคุณค่ะเดินทางปลอดภัยรอคิดนานหน่อยโทษทีนะคะ